เออนี่ยุแกมาทำงานที่นี่ได้ยังไงอะ
โอ้ยเรื่องมันยาวอ่ะ
เฮ้ยมีเวลาทั้งวันฟังได้
อืม น้องทำไมมานั่งตรงนี้ล่ะ
คือผมไม่ระวังเองอะครับผมปั่นจักรยานล้มทำให้รถคันนี้เป็นรอยผมไม่รู้จะทำยังไงอะครับพี่ผมมีเงินแค่500 บาทเองอะครับ
โอ้ยน้องไม่เป็นไรก็ดีแล้วรถคันนี้ของพี่เองมันเป็นรอยอยู่แล้วอ่ะไม่เป็นไรหรอก
จริงอะครับพี่พี่ขอบคุณครับ
นี่คุณ มายืนหน้ารถผมทำไมครับ
สวัสดีค่ะเมื่อกี้ฉันไม่ทันระวังค่ะทำให้รถคุณเป็นรอยเลยคุณลองดูก่อนนะคะว่ามันราคาเท่าไหร่ฉันจะได้โอนเงินให้คุณ
รถของผมมันเป็นรอยอยู่แล้วครับ
เป็นรอยอยู่แล้วอ่ะไม่เป็นไรหรอก
พี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอตัวสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะขอโทษนะคะฉันคงไปสัมภาษณ์ไม่ได้แล้วอะค่ะฉันติดธุระนิดหน่อย
ไม่เป็นไรครับคุณสัมภาษณ์งานผ่านเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้คุณเข้ามาเริ่มทำงานได้เลยนะครับ
อ๋อ รู้แหละ